สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วงนี้เราก็น่าจะจับกลับมาเจอกันบ่อยครั้งขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะ ฟุตบอลอังกฤษ กลับมาแล้วนะครับ เปิดฤดูกาลไปเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานนะครับ เปิดหัวด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจอกับฟูแล่มนะครับ ที่บ้านของแมนยู ก็ คึกคักคักคึกใจมันเต้นตักตึกนะ ตอนนี้นะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดเริ่มหนาวแล้วครับ <laughs> นะครับผ่านไป1แมตช์นะครับเป็นจ่าฝูงแล้วอ้าวนั่นแหละนะครับใครจะว่าเพิ่งแข่งอะไร ไม่สนใจแล้วครับตอนนี้นะครับขึ้นไปยืนนำเป็นจ่าฝูงเปิดหัวดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะว่าอย่างนั้นเถอะ นะ ก็ พูดคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับแมนยูเมื่อคืนนี้ก็ได้ตัวใหม่ มากันเยอะเลยนะครับมาเชลอุย มาไทเดลิกนะครับโจซัวเซอร์เซ่นะนี่พวกตัวใหม่ๆนะครับทั้งกองหน้ากองหลัง เมื่อวานก็มีโอกาสได้ลงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะกองหน้านะครับตัวใหม่โจชัวเซอร์เซ่ เป็นผู้ทำประตูชัยซะด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเอาฤกษ์เอาชัยนะสร้างความมั่นใจให้กับ ตัวผู้เล่นตัวนักเตะนะครับถึงแม้ในเกมเนี่ยจะลงมาช่วงท้ายๆนะครับครึ่งหลังแล้วก็ ไม่ค่อยมีโอกาสได้บอลเท่าไหร่แต่ว่าสัมผัส ไม่ใช่สัมผัสแรกนะแต่สัมผัสหนึ่งในนั้นนะครับก็เป็นการทำประตูถือว่าลูกนี้ใช้สัญชาตญาณกองหน้าล้วนๆเลยนะครับเปิดบอลมาจากกานาโชนะครับแล้วก็ เข้าชาร์จนะครับระหว่างกองหลังเนี่ยแปเข้ามุมไกลนะครับผ่านตัวกองหลังที่ประกบอยู่แล้วก็ตัวผู้รักษาประตูแบนเลโน่เข้าไปนะครับน้ำหนักทิศทางเนี่ยพอดิบพอดีนะครับไม่ต้องแรง นะครับแต่หนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อคืนเนี่ย เล่นในบ้านนะ โอกาสมากมายนะครับแล้วก็รูปทรงรูปเกมเนี่ยดูดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของนักเตะทุกคนในการช่วย pressing ในการช่วยไล่กดดันคู่ต่อสู้เพื่อแย่งบอลนะครับและในช่วงทำเกมรุกเนี่ยก็มีการประสานงานกันมากขึ้นนะของไอตัวชุดหน้าน่ะไม่ว่าจะแรดฟอร์ดบูโน่นะครับ อามัดเดียโล นะครับแล้วก็หลังๆก็เปลี่ยนกานาโชลงมานะครับมีกาเซมิโร่นี่ ได้โอกาสหลายครั้งนะครับเมื่อคืนรวมทั้ง บรูโน่ด้วยนะครับแต่ก็ยังเป็นปัญหาเรื้อรังที่ ติดต่อกันมาหลายฤดูกาลก็คือจบไม่คมนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ก็ ดีนะครับที่ได้ประตูใช้จาก เซอร์เซ่ ก็ได้3แต้มไปสำหรับนัดเปิดฤดูกาลก็ คงต้องมีอะไรปรับจูนอีกเยอะนะครับตัวกองหลังที่ลงมาใหม่อย่างมาร์เซลอุยหรือว่ามาไทเดลิกก็ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานนะครับอาจจะยังไม่เข้ากับทีมมากเท่าไหร่แต่ก็สามารถประคองตัวเนาะเอาตัวรอดได้นะครับ มีคนเดียวที่ดูฟอร์มแล้วมันจะ drop แล้วมันดูไม่ค่อยเข้ากับทีมก็คือเมสันเมาส์มีโอกาสหลุดเข้าไปยิงจอนะครับแต่ยิงไม่เข้าแล้วก็ส่วนร่วมกับเกมเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยก็ต้อง เป็นปีที่2แล้วมั้งครับเมสันเมาส์เพราะฉะนั้นต้องรีบอัปเดตฟอร์มตัวเองนะทั้งโดนรุ่นน้องแซงไปแล้วนะทั้งกานาโชอามัดเดียโลนะครับฟอร์มดีมากนะครับในช่วงซีซั่นปลายซีซั่นปรีซีซั่นจนมาถึงฤดูกาลนี้ก็ นัดเปิดสนามก็ยังฟอร์มถือว่าใช้ได้นะครับ อามัดก็ลากเลื้อยนะครับมีส่วนร่วมกับเกมส่วนกานาโชนี่ก็เป็นคน assist นะ ก็ ต้องมาดูกันนะครับว่าเมสันเมาส์จะปรับตัวได้ดีขึ้นไหม <coughs> โทษครับรวมถึงแรดฟอร์ดด้วยนะครับต้องอัพฟอร์มตัวเองให้มัน สมกับที่เป็น senior ของทีมแล้วเนาะนะครับเป็นผู้เล่นตัวเก่าและไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะแรดฟอร์ดนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับกับแฟนผีทุกท่าน บอกเลยนะครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเล่นฟอร์มแล้วก็สามารถอัพฟอร์มได้ดีไปกว่านี้นะครับมีการต่อสู้การขับเคี่ยวกับทีมเราเนี่ยมันแน่ๆ ไม่ใช่แค่ในสนามนะครับ มันจะขับเคี่ยวต่อสู้กัน ระหว่างกองเชียร์ทั้งสองทีมด้วยนะ ท่านเนี้ยแหละนะครับ ยืดอกชนกันเลยนะครับหัวชนหัวกันเลยมีแซวมีจิกมีกัดมีแขวะกันแน่นอนนะครับเป็นสีสันของฟุตบอลยิ่งทีมถ้าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะ เราก็จะเห็น การตอบโต้กันไปของกองเชียร์ อย่างสนุกสนานนะครับและฟัดกัน นอกสนาม นะครับก็ ความเขาเรียกอะไรนะความ ถ้าบอกเลือดรักชาติอันนี้ก็ต้องเลือดรักทีมนะของทั้งแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลมันก็จะ ฤดูกาลนี้มันน่าจะทวีคูณความเข้มข้นขึ้น ก็เป็นสีสันเป็นความสนุกสนานของกองเชียร์ด้วยนะครับเพียงแต่ว่า แซวกัน แขวะกันจิกกัดกันพอหอมปากหอมคอแล้วกันอย่าไปถึงขั้นต้องเดือดดาลนะครับใช้ถ้อยคำไม่สุภาพนะครับในการ พูดกัน ในการลงโซเชียลต่างๆก็ เดี๋ยว หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับในฤดูกาลนี้แดงเดือดนะต่อไปเนี่ยมันจะทวีความมัน ว่างั้นเถอะโอเค เดี๋ยวมา ดูกันต่อนะครับว่า เมื่อคืนนะวันศุกร์เรียบร้อยวันนี้วันเสาร์นะครับทีมเราจะลงสนามนะครับช่วง 18:30 น.เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าความพร้อมของลิเวอร์พูลนะหงแดงเนี่ยจะเป็นยังไง แล้ว เย็นนี้นะครับ 18:30 น.หงแดงลิเวอร์พูลจะไปเยือนนะนัดเปิดฤดูกาลที่บ้านของอิปสวิชทาวน์น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะ ไม่ใช่น้องใหม่ธรรมดานะครับเพราะว่า เลื่อนชั้นมา2ปีติดต่อกัน นะครับเลื่อนจากลีกวันมาแชมเปี้ยนชิพแล้วก็เลื่อนต่อไปเลย นะครับขึ้นมาพรีเมียร์ลีกนี่ไม่ธรรมดานะครับ ภายใต้การคุมทีมของคีเรนแมคเคนนา นะครับ ช่วง ซัมเมอร์นะครับที่ปิดฤดูกาลไปก็มีข่าวนะในช่วงเปลี่ยนโค้ชของเชลซีเนี่ยทั้งคีเรนแมคเคนนานะครับแล้วก็โค้ชมาเรสกาคนปัจจุบันที่ไปดึงตัวมาเนี่ย ก็มีแคนดิเดตด้วยนะคีเรนแมคเคนนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นโค้ชรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับมีฝีไม้ลายมือทีเดียวไม่งั้นไม่พาทีมนะครับเลื่อนชั้นมาได้ที2ปีติดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าเป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ได้ตัวคาวินฟิลลิปด้วยนะครับนะฮะกองกลางตัวรับที่โดนดองนะฮะนั่งยาวอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็เป็น ตัวเก่าตัวแก่นะของทีมชาติอังกฤษนะครับเป็นเด็กคู่บุญของแกเรธ เซาเกตนะนะที่แกเรธ เซาเกตแกคิดถึงนะในช่วงยูโรนะครับก็ ยืมตัวมาเล่นให้กับอิปสวิชทาวน์ด้วยนะครับแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมนะก็ต้องซ้อมกับทีมซะก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลที่จะยกพลไปเยือนอิปสวิชทาวน์ นะครับเพราะว่า นัดเปิดฤดูกาลไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับ2ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเปิดตัวนะครับไม่เคยชนะนะครับ ไม่ชนะเลยนะครับ ได้แค่เสมอนะครับฤดูกาลที่แล้วก็เสมอเชลซีก่อนหน้านั้นอีกฤดูกาลหนึ่งก็เสมอฟูแล่ม เพราะฉะนั้นนี่ก็ ถือว่าเป็นงานท้าทายทีเดียวนะครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับไปเยือนน้องใหม่นี่ไม่ง่ายครับแถมยังมีโค้ชใหม่ด้วยยังจับทิศจับทางไม่รู้ว่า จะเข้าใจ ความดุเด็ดเผ็ดมันนะความระอุ เร่าร้อนของลีกพรีเมียร์ลีกไหมอาร์เนอร์สล็อต เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเป็นเกม เริ่มต้นแล้วกันเกมเปิดหัวเลยของโค้ชใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจัดความพร้อม ผู้เล่นน่ะให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับตัวผู้เล่นนะครับก็ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ ในช่วง pre-season เนี่ยก็ไม่มีใครเจ็บเพิ่มนะตอนนี้ก็กลับมาซ้อมกันเกือบครบก็ครบแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่า มันน่าเสียดายนิดนึงนะครับที่ ไม่ได้กองกลางตัวรับคนใหม่เข้ามานะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับไอตัวที่มีอยู่เนี่ย ก็ดูว่าแกจะจัดตัวยังไงทีนี้เรามาไล่เรียงดูซิว่าใครจะลงสนามบ้างนะครับจากฟอร์มนะครับนัดเซบีย่าเนี่ย จะยกชุดนั้นมาเลยไหมนะครับ กองหลัง ฟานไดผู้รักษาประตูก่อนอลิสซงเบเกอร์แน่นอนนะครับแล้วก็ ฟานได ต้องเป็นตัวยืนนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยผมก็มองว่า น่าจะยังใช้จาเรลคอนซ่าเนี่ยลงมานะ โกนาเต้เองเนี่ย ก็มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่จะถูกรับเลือกมาเป็นตัวจริงนัดนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าผมมองว่าคอนซ่ากับฟานไดจับคู่ในหลายๆเกมแล้วก็เล่นกันได้ดีนะ ก็ ถ้า โกนาเต้ยังเร่งฟอร์มหรือในการซ้อมเนี่ยความฟิตอาจจะยังไม่ได้เต็มที่แล้วก็น่าจะเป็นคอนซ่ากับฟานไดยืนนะครับส่วนแบ็กซ้ายเนี่ย แอนดรูโรเบร์ตสันก็ซ้อมนะครับเพียงแต่ว่า ช่วง pre-season ก็ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นะครับซิมิการ์ดจะลงซะมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ผมให้เป็นซิมิการ์ดก่อนนะครับเปิดหัวอาร์เนอร์สล็อตน่าจะใช้นักเตะที่ร่วมทำงานกันมาแล้วก็ลงสนามด้วยความฟิตมาแล้วในช่วง pre-season เนี่ยฟิตเต็มถังว่างั้นเถอะนะครับเป็นซิมิการ์ดนะครับส่วนทางขวานี่แน่นอนนะครับ มี2ตัวเลือกก็คือคอนเนอร์แบดลีย์กับอเล็กซานเดอร์อาร์โนล ก็เราจะเห็นจากเกมเซบีย่าเลยนะครับประโยชน์ที่ได้จากเทรนต์อาร์โนลก็คือการเปิดบอลในแนวลึกนะครับหรือการสวิตช์เกมเนี่ยจากรับเป็นรุกเนี่ยแล้วก็ direct เนี่ยค่อนข้างแม่นยำและแกก็ยังเป็นคน assist ด้วยนะ ให้เพื่อนทำประตูได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าได้อาร์โนเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ใช้ความสร้างสรรค์มีไอเดียในการทำเกมรุกเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนเกมรับเนี่ย ก็ อาจจะไม่ได้แน่นเท่าแบดลี่นะแล้วก็ไม่ได้เติมสุดเส้นเหมือนแบดลี่นะครับแต่ผมมองว่าเทรนต์เป็นตัวหลักนะครับเป็นตัวที่อยู่กับทีมมานานอาร์เนอร์สล็อตน่าจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ของเทรนต์เพราะฉะนั้นผมให้เทรนต์เป็นแบ็คขวาครับส่วนกองกลางแน่นอนครับแม็กอลิสเตอร์1คนละแต่ทีเนี้ย จะใช้การยืนยังไงนะครับแม็กอลิสเตอร์จะมาเป็นตัวรับไหมซึ่งก็ไม่น่าแม็กอลิสเตอร์ควรจะไปเป็น มิดฟิลด์ในเชิงรุกมากกว่านะครับเหลืออีก2คน โซบอสไล น่าจะได้ลงนะครับด้วยความมีประโยชน์ความฟิตนะครับความขยันทุ่มเทเนี่ยนะครับส่วนอีกคน ก็คือ ในเชิงรับเนี่ยจะใช้ใครยืน ใช้เซอร์บอสไลน์หรือแม็กอลิสเตอร์เนี่ยมันก็ดูจะเสียประโยชน์ มากนะครับในการเติมเกมรุกของ2คนนี้นะครับเพราะผมก็มองว่า มีตัวเลือกคือเคอร์ติสโจนแล้วก็ไลอันกาเฟนแบกจาก pre-season ที่ผ่านมานะครับ อาร์เนอร์สล็อตใช้กราเฟนแบกและดูมีทรง ที่พอใช้ได้นะคือต้องบอกว่าแกไม่ใช่ตัวรับ จ๋าๆตัวรับถาวรแล้วก็มีชั้นเชิงในเกมรับมากนะครับเพียงแต่ว่า มีประโยชน์ในการเก็บบอลครองบอลแล้วก็พลิกบอลนะครับแล้วก็จ่ายทำเกมต่อนะครับเป็นการประสานงานระหว่างเซนเตอร์ นะครับแล้วก็มาแผงกองกลาง เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ในการทำ ในการเล่นกับบอลนะครับและจ่ายบอลเนี่ย จะเหนือกว่าเคอร์ติสโจนนะกราเฟนแบกเฉพาะช่วงที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะเอากราเฟนแบกเนี่ยมายืน นะครับเป็นตัวรับเนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะใช้เป็นตัวรับตัวเดียวนะครับแล้วเอาแม็กอลิสเตอร์กับโฟบอสไลน์เนี่ยขึ้นไปเลยหรือว่าจะใช้ ยืนเป็นตัวรับคู่นะครับ ก็คือกราเฟนแบกแล้วก็แม็กอลิสเตอร์แต่ว่าเนี่ยไอ้คำว่ารับคู่เนี่ยไม่ใช่ว่ารับจ๋านะครับเพียงแต่ว่าอาจจะสลับหน้าที่กันหรือช่วยกันนะครับในการช่วยกันตัดเกมนะครับช่วยการซ้อนกันแล้วก็ช่วงทำเกมรุกเนี่ยด้วยความไวของโซบอสไลน์เนี่ยแล้วก็การขยับเคลื่อนที่ของแม็กอลิสเตอร์เนี่ยก็ไปน่าจะไปเติมเกมรุกเอาเรียกว่ากราเฟนแบกเนี่ยให้มีหน้าที่เนี่ยรับ แล้วก็พลิกบอลมากกว่าแต่แม็กอลิสเตอร์เนี่ยมาช่วยนะครับแต่ว่าเน้นไปทางเกมรุกซะมากกว่า ก็ต้องดูว่าอาร์เนอร์สล็อตจะจัดแผนยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าหนี3ตัวนี้นะนอกนั้นจาก backup ก็จะมีพวก เอเลียตโอเคนะครับได้แล้วก็ กักโปนะครับแต่กักโปเนี่ยน่าจะไปเป็น เล่นด้านหน้ามากกว่านะครับอ่ะส่วน3ตัวรุกนะครับดาวิดนุนเยสก็กลับมาแล้วนะครับกำลังซ้อมอยู่กับทีม นะครับกักโปก็มาแล้วนะครับแต่น่าจะใช้หน้าชุดเดิมนะครับก็คือซ้ายเป็นดีอาร์ตกลางเป็นโชต้าแล้วก็ขวาเป็นซาร่าชุดนี้น่าจะลงตัวที่สุดแล้วครับในการทำเกมรุกนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับเห็นอยู่แล้วนะครับ นอกจากจะมีใครเจ็บหรือมีเหตุไม่คาดฝันเนี่ยซ้ายถ้าไม่ได้ดีอาร์ก็ต้องเป็นกักโปนะครับกองหน้าถ้าไม่ได้โชต้าเนี่ยก็ต้องเป็นนูนเยสหรือถ้าไม่มีก็นูนเยสลงโชต้าถ่างไปซ้ายก็ได้ส่วนซาร่าเนี่ยขวายืนอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะจัดตัวประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ลุ้นกันนะครับ แมนยูเขาชนะไปแล้วนะครับเมื่อคืนวันนี้หงแดงก็ถ้าหลุดเสมอนะครับก็โดนล้อตายเลยว่างั้นเถอะ อ้าว ไปดูกันครับไปเจือน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับทีนี้มาดูสถิติเล็กๆน้อยๆนะเป็นเกร็ดนะเป็นเกร็ดก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้ นัดเปิดสนามเนี่ย มานานแล้วครับตั้งแต่ปี 2012 ถึง 2013 ปีนั้นนะครับ เป็นเกมเดียวที่แพ้นะครับที่จำได้ก็คือแพ้เวสต์บรอมวิช 3-0 นะหลังจากนั้นเนี่ยไม่แพ้นะครับก็มีทั้งเสมอแล้วก็ชนะนะครับส่วน ซาร่า นะครับ ปกติแกจะยิงนัดเปิดฤดูกาลให้ลิเวอร์พูลเนี่ย จาก 6 ฤดูกาลใน 7 ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยมาตลอดนะครับมีก็พลาด ซีซั่นที่แล้วเนี่ยแหละที่เจอกับเชลซีนะครับก็ยิงไม่ได้ก็มาลุ้นกันว่าสถิตินี้จะกลับมาไหมยิงเปิดฤดูกาลนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ด ซาร่านะครับก็ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กน้อยก็หวังว่า จะทำเกมได้ดีนะอาร์เนอร์ สล็อตจะยืดหยุ่นเกมแล้วก็ปรับแท็กติกระหว่างเกมได้ดี นะครับ ก็ ร่วมเชียร์ให้กำลังใจทีมรักเรากันแล้วกันนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันบ่อยๆนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผลการแข่งขันเป็นยังไงเดี๋ยว ค่อยมาว่ากันนะโอเค นะครับส่วนสุดท้ายนี่ก็ ฝากให้กำลังใจช่องนี้ด้วยเลยกันนะครับหายไปนานนะครับตอนนี้ฟุตบอลเปิดฤดูกาลและก็จะกลับมาเจอเพื่อนๆบ่อยมากขึ้นนะครับการพูดการจามันก็เห็นไหมฮะมันจะตะกุกตะกักติดๆขัดๆก็เพราะว่าห่างหายไปนานนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ Dejaball by หงซุ่มนะแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ